แต่ไม่สามารถป้องกันได้ทุกโรคนะคะ บางโรคเนี่ยการสวมถุงยางอนามัยก็ยังป้องกันไปไม่ถึง เคของคนนั้นก็จะติดโรคหนองใน อีกไม่กี่วันก็จะมีอาการของโรคหนองในค่ะ มีปัสสาวะแสบขัด มีหนองออกมาจากน้องชายค่ะ ถ้าคนที่จะมาทำออรัลให้เรา เขามีโรคติดต่อ มีโรคไหนบ้างที่มันจะติดเราได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ คลิปนี้เรามาพูดเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะโรคที่ติดจากการทำออรัลค่ะ แม่จ๋าขอแยกออกเป็น2ประเด็นนะคะ ประเด็นที่1ก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์ใสๆไม่มีเชื้ออะไรอยู่ในตัว แล้วคนที่เขาจะมาทำออรัลให้เราเนี่ยเขามีเชื้ออยู่ในร่างกาย มันมีเชื้ออะไรบ้างที่จะติดมาถึงเราได้ อันนี้นะคะใช้ได้ทั้งคู่กรณีของชายหญิงแล้วก็เพศหลากหลายนะคะ วิธีสังเกตนะคะว่าคนที่จะมาทำออรัลให้เราเนี่ยเขามีเชื้อโรคต่างๆอยู่ในปากหรือเปล่า แล้วเราจะเสี่ยงติดเชื้อไหมนะคะ ก็คือ ถ้าจะให้ดีนะคะ บอกทุกคนเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครจะมาอมให้เรา มาเลียให้เรา สังเกตปากเขาก่อนเลย อันดับแรก ขอดูปากก่อนเลย อาจจะแกล้งๆเข้าไปใกล้ๆ หอมแก้มนิดนึง ขอดูปากหน่อย ปากมีแผลไหม มีเม็ด มีตุ่มอะไรขึ้นในปาก หรือว่ารอบปากผิดปกติหรือเปล่า ในปากเนี่ยลิ้นเป็นเชื้อราหรือเปล่า ถ้ามองเข้าไปได้ถึงลิ้นไก่ อันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ให้เขาอ้าปากกว้างๆเลยนะคะ ในปากมีเม็ด มีตุ่ม มีผื่น มีสี มีกลิ่นอะไรที่ผิดปกติไปหรือเปล่า แล้วก็รอบๆปากด้วยนะคะ ถ้ามีตุ่มมีอะไรผิดปกติ อันนี้น่าสงสัยนะคะ เริ่มกันที่เชื้อที่1เลยนะคะ นั่นก็คือเชื้อซิฟิลิสค่ะ ถ้าหากว่าปากของเขามีเชื้อซิฟิลิสอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะมาเลียตรงไหน จะเลียน้อง เลียหน้า เลียหลัง อมเค อันนี้ติดแน่นอนค่ะ เชื้อซิฟิลิสสามารถติดจากปากมาสู่อวัยวะเพศที่ถูกอมถูกเลียได้นะคะ 2นะคะ เชื้อแบคทีเรียคามิเดีย สาเหตุของการเกิดโรคหนองในเทียมค่ะ ถ้าหากว่าใครมีเชื้อคามิเดียที่ทำให้เกิดหนองในเทียมอันนี้อยู่ในปาก แล้วไปอมเคให้ใคร เคของคนนั้นก็จะติดเชื้อโรคนี้ไป แล้วเขาก็จะเป็นโรคหนองในเทียมนะคะ ถ้าหากว่าไปเลียน้องสาวหรือว่าเลียด้านหลังนะคะ 2ที่นี้นะคะยังมีการศึกษาวิจัยอยู่นะคะ ยังไม่แน่ชัดนะคะ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ แต่เพื่อความเซฟความปลอดภัยก็อย่าเสี่ยงดีกว่าค่ะ ถ้าสังเกตว่าปากของเขานั้นมีอาการผิดปกติ เชื้อต่อไปนะคะก็คือเชื้อโกโนเรียค่ะ อันนี้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคหนองในแท้เหมือนกันกับหนองในเทียมเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครมีหนองในแท้อยู่ในคอในปากแล้วไปอมเคให้ใคร เคของคนนั้นก็จะติดโรคหนองใน อีกไม่กี่วันก็จะมีอาการของโรคหนองในค่ะมีปัสสาวะแสบขัดมีหนองออกมาจากน้องชายค่ะส่วนถ้าหากว่าไปเลียน้องสาวหรือว่าไปเลียด้านหลังเนี่ยอันนี้ก็ยังรอผลการศึกษาวิจัยเหมือนกันค่ะแต่ก็อย่างที่บอกเซฟไว้ก่อนดีกว่าเชื้อต่อไปก็คือเชื้อที่ทำให้เกิดโรคเริมหรือโรคนี้นะคะเป็นโรคติดต่อที่พบได้บ่อยมากๆเลยติดต่อได้ทั้งการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการใช้ของใช้ร่วมกันก็ได้แล้วโรคเริมที่ปากอันนี้ก็พบได้บ่อยมากๆเลยนะคะสังเกตง่ายๆโรคเริมก็คือจะมีเม็ดตุ่มขึ้นที่ปากส่วนใหญ่ก็จะขึ้นตามมุมปากนะคะริมฝีปากนะคะแล้วก็อาจจะมีตุ่มน้ำด้านในบ้างนะคะแต่สังเกตได้ชัดมักจะขึ้นด้านนอกสังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะโรคเริมนี้ติดต่อได้ง่ายมากค่ะไม่ว่าจะอมตรงไหนเลียตรงไหนตรงนั้นก็จะติดโรคเริมนะคะเชื้อต่อไปคือเชื้อไวรัส HPV ซึ่งมีด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์นะคะสายพันธุ์ที่ความเสี่ยงต่ำที่มักจะก่อให้เกิดโรคที่ติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์ได้บ่อยก็คือโรคหูดแล้วก็หูดหงอนไก่ค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะโรคหูดโดยเฉพาะหูดหงอนไก่เนี่ยมักจะเกิดขึ้นภายในช่องปากมักจะเกิดขึ้นบริเวณลิ้นแล้วก็บริเวณลิ้นไก่นะคะจะมีติ่งเนื้อเกิดขึ้นถ้าหากสังเกตว่าเขามีติ่งแบบนี้เกิดขึ้นในช่องปากในปากนะคะแล้วมาเลียมาอมข้างหน้าข้างหลังติดหมดเลยค่ะอีกเชื้อหนึ่งก็คือเชื้อไวรัส HIV ถ้าหากว่าคนที่มีเชื้อ HIV แล้วไปอมให้ใครนะคะจากงานวิจัยเขาบอกว่าความเสี่ยงยังถือว่าต่ำมากๆค่ะในการแพร่เชื้อจากน้ำลายนะคะก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเชื้อที่อยู่ในกระแสเลือดของคนคนนั้นด้วยค่ะอันนี้คือกรณีที่1คือเราเนี่ยใสๆบริสุทธิ์แล้วโดนคนที่มีโรคเนี่ยมาอมมาเลียให้ส่วนกรณีที่2ถ้าหากว่าเราเนี่ยบริสุทธิ์ใสๆเหมือนเดิมแล้วเราเนี่ยไปอมไปเลียให้คนที่มีเชื้ออยู่เราจะติดโรคอะไรไหมคำตอบก็คือถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในระยะแพร่เชื้อสังเกตยังไงระยะแพร่เชื้อก็คือถ้าหากว่าเขามีรอยโรคมีตุ่มมีเม็ดมีแผลเราไปอมไปเลียให้เขานะคะเชื้อก็จะเข้าปากเรานะคะแล้วเราก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคต่างๆเหล่านั้นสูงมากๆเลยค่ะแล้วเชื้อไวรัส HPV นะคะนอกจากจะทำให้เกิดหูดหงอนไก่แล้วการได้รับเชื้อเข้าไปในช่องปากและลำคอจะทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งในช่องปากด้วยนะคะแล้วถ้าจำเป็นต้องออรัลแต่ไม่อยากติดเชื้อมีวิธีป้องกันไหมคะ มีค่ะหนึ่งนะคะก็คือการใช้ถุงยางอนามัยถ้าหากว่าเราจะไปอมเคให้ใครก็ให้เขาสวมถุงยางอนามัยก่อนก็ป้องกันได้แต่ไม่สามารถป้องกันได้ทุกโรคนะคะบางโรคเนี่ยการสวมถุงยางอนามัยก็ยังป้องกันไปไม่ถึงโดยเฉพาะโรคที่เกิดจากไวรัสโดยเฉพาะไวรัส HPV นะคะสำหรับในไทยเนี่ยยังไม่มีเครื่องมือที่ใช้ป้องกันโดยตรงนะคะแต่ว่ามีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์มาประยุกต์ใช้ในการป้องกันค่ะหนึ่งนะคะก็คือแผ่นยางลาเท็กซ์นะคะที่ใช้ทางทันตกรรมนะคะยางลาเท็กซ์ที่คุณหมอฟันนะคะใช้ในการครอบปากให้เราป้องกันน้ำลายเรากระเด็นเวลาที่คุณหมอทำฟันให้ อันนั้นนะคะก็สามารถเอามาแปะลงบริเวณน้องสาวหรือว่าบริเวณก้นได้ก่อนที่จะทำออรัลนะคะ ช่วยในการป้องกันการแพร่เชื้อได้ระดับหนึ่งค่ะ หรือถ้าไม่มีแผ่นยางตัวนี้นะคะ ใช้ถุงยางอนามัยก็ได้นำถุงยางอนามัยนะคะ มาตัดหัวตัดท้ายแล้วก็กรีดตรงกลางนะคะ ก็คือแผ่ออกมันก็จะกลายเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม มันก็เป็นยางเหมือนกันนะคะ ก็เอามาแปะตรงบริเวณที่เราจะทำการออรัลนะคะ มันก็ช่วยป้องกันการแพร่เชื้อได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแผ่นฟิล์มถนอมอาหาร แผ่นแรปอาหารนะคะ ก็สามารถเอามาแปะบริเวณที่เราจะออรัลได้เหมือนกันค่ะ อันนี้มันจะบางหน่อยก็อาจจะซ้อนกันสัก2ชั้นนะคะ แต่ในต่างประเทศเขาก็พัฒนาอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างสหรัฐอเมริกาเขาก็มีกางเกงชั้นในที่ทำจากยางนะคะ ใช้ใส่ก่อนที่จะทำออรัลเหมือนกัน ส่วนในออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ผลิตเป็นแผ่นยางขึ้นมาเลยค่ะ ใช้เฉพาะจุดตรงนี้โดยเฉพาะเหมือนกันค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยค่ะ safe sex นะคะ มีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนคนเดียวของเรา ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะ ก็จะช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ลงได้มากๆเลยค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ